กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ใน map Toilet Tower Defense กันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาไข่ครับอืมซึ่งก็ผมเก็บอะไรหมดแล้วเนาะไข่เนี่ย เดี๋ยวผมสอนหาได้ไงครับอืม ซึ่งก็ง่ายกว่าอีเวนต์ตัวเก่ามากครับอืม เดี๋ยวเราไปดูกันอืม ก็อันดับแรกเนี่ย ไข่ เราจะเริ่มจากล็อบบี้ไปก่อนเนาะ spawn egg ครับก็ตรงนี้เลยเนาะครับไข่อันที่หนึ่งซึ่งก็เดี๋ยวผมพาอ่า คือผมจะพาไปดูจุดไข่ดีกว่าครับเออ คือจุดคลิปละอ่ะรีบตามผมเลยก็ได้เนาะอืมหยุดคลิปเลยดูเลยเนาะครับทุกคน ก็จุดตรงนี้ นี่ไข่ที่หนึ่งอันนี้ไข่ที่สี่เนาะอ่ะแวะอ่าแวะเก็บก็ได้ครับ แวะเก็บตรงนี้ก็ได้ครับ จุดตรงนี้เนาะ มันจะมีตัวเป็นลางๆเนาะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไข่ที่สองครับนี่ครับ นี่ผมเก็บไปแล้วเนาะ ก็ไอ้ไข่ที่สองครับจะเป็นลางๆหน่อยไข่ที่สอง อันนี้ไข่ที่ห้าเนาะแวะเก็บก็แวะเก็บก็ได้นะ อันนี้ อันนี้ไข่ที่สามเนาะไข่ที่สามนี่จะอยู่ตรง Endless Mode เนาะ ก็อยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรงเขานี้เลย ก็อันนี้ไข่ที่ห้าเนาะ ต่อไปก็ Trading Plaza เนาะ ผมบอกได้ว่า Trading Plaza ง่ายกว่า ในล็อบบี้ครับ ไอ้ Trading Plaza เนี่ย อันแรกเนี่ย จะเป็น Man for Egg ครับก็ให้เราพิมพ์คำว่า Man for Man แหละครับ ก็ มาเดี๋ยวเรามาพิมพ์ก่อน พิมพ์คำนี้สามครั้งเนาะ พิมพ์สามครั้งแล้วเราจะได้รับ ตัวนี้เลยเนาะครับ ต่อไปก็ Big A ครับ ก็อยู่จะอยู่ตรงบ้านสีแดงตรงนี้เนาะครับ ใน Trading Plaza จะมีบ้านสีแดงตรงนี้อยู่เนาะครับ ให้เรา วิ่งตรงมาตรงนี้ครับจะอยู่หลังบ้านตรงนี้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปเนี่ยก็จะอยู่จุดตรง Marketplace ครับ อยู่ตรงนี้เลยเนาะครับ อยู่ตรงผู้ผู้พัฒนาเลยครับ นี่เลย แล้วก็ ต่อไปก็จะอยู่ที่ ประตูวาร์ปไปล็อบบี้เนาะครับ ไออยู่ข้างๆเลยนี่ตรงนี้เลยครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยครับ คือเราต้องหาเทรดกับคนนั้นครับ หาเทรดกับเขาครับ หาเทรดอ่าแบบอันนี้ก็ได้ครับ แบบว่าไม่ต้อง มันก็ได้เหมือนกันครับ นี่ก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ผมทำไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็น ส่วนทางด้านของ ลงลงในแมปครับ นี่ในแมป นี่ในแมปเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะว่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าผมขอเอาแบบ อ่าใครใครที่เป็นผู้เล่นเริ่มต้นหรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็จะเป็นสปิกก็เหมือนกัน นี่ยังไม่ได้เล่นนะ โอเคเข้าเลย อันนี้ผมเข้าโหมด toilet นะ ผมก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมด N อ่าโหมดทะเลทรายก่อนนะ อันนี้ผมก็เข้าโหมดนี้ก่อนครับ แล้วก็รอไปเนาะ มันจะเกิดตรงนี้เลยเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้เลย นี่ครับเกิดมา ก็กดเก็บได้แน่เลย ก็กดเก็บได้เลยเนาะครับ ก็อันนี้ผมแล้วก็ถ้าใครเก็บแล้วเนี่ยก็ให้ทับล็อบบี้เลยนะครับ ไม่ต้องออกเข้าครับ นี่ทับล็อบบี้อย่างนี้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับ กลับไปเลย ต่อไปก็จะเป็นโหมดทะเลทรายเนาะครับ ก็รอเหมือนเดิมครับ ก็ต้องรอเหมือนเดิมนั่นแหละ จุดของทะเลทรายเนี่ยอยู่อยู่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย คือเมื่อเราเกิดมาจุดตรงไหนจุดหนึ่งเนี่ย เราจะเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมครับอืม ก็ให้เรา วิ่งมาภาคนี้เลยครับอืมก็จะมีไข่เกิดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรารอก่อนครับ นี่ครับไข่สีทองตรงนี้เลยครับ นี่ผมกดแล้วเนาะครับ ต้องกดแล้วก็กดล็อบบี้เหมือนเดิมครับ ก็หลังจากที่เราอันนี้ผมก็ desert เนาะ นี่ desert นี่ ผมทำข้ามนะ ต่อไปก็จะเป็น ทางด้านของโหมด Endless ครับอืม เรามาดูกันกันครับอยู่ที่โหมด Endless เนาะ อ่าในโหมด Endless เนี่ยครับมันก็จะอยู่ตรงภูเขาตรง ตรงนั้นเลยครับภูเขายังไงครับเห็นไหม ตรงไฟอ่า พวยพุ่งออกมาครับ ซึ่งก็ตามเลือดของฐานเรามาเลยครับ คือวิธีปีนเนี่ยก็ปีนยังไงก็ได้ครับแต่ก็ตกไปเนี่ยคือเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะ อันนี้ปีนแบบผมก็ได้นะ ถ้าตกลงไปเนี่ยก็คือเริ่มใหม่เลยนะ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เอ้าผมตก ก็อยู่ตรงนั้นเนาะครับอืมวิ่งเลยมาซะได้ครับ ง่ายๆคือผมบอกไปแล้วเนาะเออ อยู่ตรงนั้นแหละเออ แม่งเผื่อตกครับ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ วอยเอกกับ กิจเอกครับก็สองอันเนี้ยผมแนะนำให้ทำสองอันเลย ผู้เล่นใหม่ก็ทำได้นะครับอืมขอเพียงแค่มีตัวละครสปิกเกอร์ก็ทำได้เหมือนกันครับ โดยก็ ส่วนวอเอกเนี่ยคือเราต้องสิบค่า toilet สิบตัวครับ ส่วนคิริเอกเนี่ยต้อง คือทุกๆการ auto skip เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะ drop ไข่มาให้เราครับ ในโหมดไหนก็ได้ครับนะเออโหมดไหนก็ได้แล้วก็ในด่านไหนก็ได้ครับ คือโตเนี่ยเราไป Speakerman ก็ได้แต่คือผมเพื่อความเร็วเนาะ เพื่อความเร็วครับ ผมขอเอาเป็น ตัวที่แบบราคาถูกแล้วก็ damage เยอะหน่อยดีกว่าครับ คืออันนี้ผมเข้ามาเล่นเนี่ย บางคนอาจจะไม่เห็นผลนะ แต่อันนี้ผมบอกแล้วนะครับ อืม อันนี้ทั้งเข้ามาด้วยนะ ก็ตอนแรกก็เราต้องฆ่า ผมก็ขอวางไว้ไกลๆก่อนแล้วกันครับ หนึ่งตัว สองตัว ก็หลังจากนั้นก็รอครับ อันนี้ผมนับอยู่นะ คือมันเกินสิบตัวละคิวเนี่ย ถ้าใครนับดูเนี่ยก็จะเกินสิบตัวเนาะ ก็อันนี้ได้แล้วครับ อันที่หนึ่งนะ อันนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้แต่อันนี้ผมเก็บไปแล้วครับ ต่อไปก็ผมขอไม่รอดีกว่า เพราะว่าให้เราเล่นตัวไหนก็ได้ครับ อืม แต่เพื่อผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ใช้ตัวเริ่มต้นก็ได้ครับ ก็คือสองอันเนี่ยผมทำไปแล้วเนาะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาต่อไปก่อนนะ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่าอีเวนต์มันแบบใช้เวลาสิบหายครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาต่อไปก่อนนะครับ คลิปหน้าก็รอดูครับ